สวัสดีครับเซลเอจัดให้ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าที่ทางคูโบต้านะครับนำมาขายก็คือชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ลูกค้าสามารถ ผ่อนได้นะครับ เริ่มต้นเพียงเดือนละ 850 บาท นานสูงสุด 24 เดือนนะครับ ผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์นะครับ เบื้องต้นเฉยๆตัวราคาเซ็ตตัวเริ่มต้นจะราคาอยู่ที่ 19,000 บาท ชุด 19,000 บาทนะครับ ก็จะได้เป็น ตัวปั๊ม submerse 1แรงนะครับ ท่อ 1.5 แล้วก็ตัวปั๊ม submerse 1แรง 750 วัตต์ แล้วก็ชุดกล่องควบคุมนะครับ จะเป็นชุด solar control ที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็คือไฟ DC แล้วก็ตัวชุดแผงโซลาร์เซลล์580 วัตต์จำนวน 2 แผง ในตัวราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 19,000 บาท แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสินค้าโชว์ ตัวสินค้าโชว์ตัวนี้จะใช้กล่อง solar control ที่เป็น 2 ระบบ จะเป็นไฟบ้านไฟ AC แล้วก็ไฟ DC ที่เป็นตัวต่อมาจากตัวชุด แผงโซลาร์เซลล์เลย นะครับ ในส่วนของ ชุด control ก็ มีการเซตค่าอะไรต่างๆ ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟก็จะมีตั้งแต่ตัวกันไฟกระชากหรือเราเรียกกันว่าตัวกันฟ้าผ่านะครับ ถ้ากรณีมีไฟเกินนะครับ ระบบ DC ตัวนี้จะทำการสั่งตัดป้องกันอุปกรณ์เสียหาย ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสวิตช์แดงตัวนี้จะเป็นของเบรกเกอร์ control ตัวระบบโซลาร์เซลล์ ตัวสีฟ้านี้จะเป็นตัว control ระบบ DC AC โทษทีครับ ไฟบ้านก็คือเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ชุดต่างๆจะสามารถทำงานได้เลย จริงๆ วิธีการต่อเขาก็จะมีตัวสติกเกอร์ติดไว้ให้อยู่นะครับ ว่าสามารถต่อยังไงสำหรับคนที่ยัง ต่อไม่เป็นจริงๆ เราก็มีทางทีมช่างทีมอะไรต่างๆ ไปติดตั้งให้นะครับ กรณีถ้าลูกค้าต้องการ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ แต่จริงๆก็มีสวิตช์ต่างๆไว้ตัวนี้ก็มาจากสายปั๊ม น้ำ submerse ก็มาต่อเข้านี่นะครับ แล้วก็ต่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นี่ครับจะเป็นเส้นสีแดงสีดำตัวนี้จากแผงโซลาร์เซลล์ เขาก็จะมีสายไฟยาวลงมาให้เรานะครับ ชุดสายนี้ มาต่อเข้ากับชุดโซลาร์เซลล์แล้วก็เส้นบนก็เข้าต่อชุดที่ชุดเบรกเกอร์ ตัวชุดเบรกเกอร์ก็น่าจะส่งต่อไปเข้าตัวชุด ป้องกันไฟกระชากก่อนนะครับ ไฟ DC ปึ๊บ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  นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเป็นระบบ AC ก็เนี่ยเข้าต่อนี่เลยขึ้น control เลย จะมีชุด control มีสายกาว อย่างดีให้เลย มีกล่อง สามารถล็อกได้ด้วย นะครับ ตัวนี้เป็นของทาง สยามคูโบต้านะครับ เป็นเกษตรอินโนนะครับ นำมาร่วมขายกับตัวแทนจำหน่ายนะครับคูโบต้าเจริญชัยเรามีจัดจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์สามารถผ่อนได้นะครับ นานสูงสุด 24 เดือน อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ รายละเอียดอื่นๆลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าต้องการตัวที่เป็น solar control ที่เป็น 2 ระบบไฟ AC และ DC เหมือนตามตัวอย่างตัวนี้ก็ชุดหนึ่งเริ่มต้นที่ 30,000 นิดๆนะครับ 30,000 นิดๆลูกค้าก็จะได้ชุดนี้เลย ชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยแล้วก็แผงจะได้ แผงทั้งหมด 4 แผงโซลาร์เซลล์4แผง580 วัตต์4แผง แล้วก็ชุด ปั๊ม submerse ก็จะได้เป็น ตัวที่ขนาดแรงเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมันจะปาก 1.5 นิ้ว ยาว head ลึกได้สูงสุดก็คือที่ 60 เมตร เป็น ปั๊ม 1 แรง 750 วัตต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นไปก็จะขึ้นอยู่กับว่าขนาดบ่อลูกค้าที่ กี่นิ้ว บ่อ 3 นิ้วตัวเริ่มต้น ถ้าเป็นตัว 30,000 กว่าก็บ่อ 4 นิ้วแล้ว แล้วก็สามารถหย่อนลงไปได้อีก ตาม ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในรายละเอียดของสินค้า ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถาม ได้ที่คูโบต้าเจริญไทยทุกสาขา ในจังหวัดอุบลนะครับ กับชุด ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ผ่อนได้ ส่วนเอกสารในการยื่นประเมินสินเชื่อ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับ สามารถใช้เพียงบัตรประชาชนทะเบียนบ้านยื่นประเมินได้เลย ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยมีประวัติการผ่อนชำระเลยนะครับ เราก็อาจจะมีเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สามารถผ่อนได้นะครับ ลูกค้าทั่วไปก็สามารถผ่อนได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีในรายละเอียดของเอกสารเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง สำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเซลล์เอจัดให้เบอร์ติดต่อ 0853020234 มาเดี๋ยวผมจะเปิดลองระบบให้ดูแล้วกัน ตัวนี้จะใช้เป็นระบบ AC ไฟบ้าน เมื่อเราเปิด เบรกเกอร์นะครับ ตัว solar control ก็กำลังวิเคราะห์ในส่วนของกำลังไฟ 225 โวลต์ 24 โวลต์ ปั๊มก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อเราเปิดตัวเบรกเกอร์ แต่ถ้าเป็นระบบโซลาร์เซลล์ก็คือต้องมีแหล่งกำเนิดพลังงาน <laughs> ก็คือตัวแสงอาทิตย์เท่านั้นถึงจะทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ก็ไม่สามารถทำงานได้ อันนั้นคือระบบเดียว แต่ตัวนี้เป็นระบบ 2 ระบบครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ